มาครับ <coughs> อันนี้เรามาลื้อกันก่อนนะครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆผมช่างไก่นะ ตัวนี้เป็นโคมัสึ G1410 AV นะครับ เป็นโมเดลเครื่องเดียวกันกับ 5200 นะ สเตอร์เขาใส่มาเป็น 325 นะครับ อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ แต่มันจะ ผมก็ยังไม่ได้ปรับจูนอะไรนะ ผมว่าจะรื้อมาล้างความสะอาดก่อนนะ เครื่องมันแรงมากเลย อยากมาเช็คดูนะ อยากมาดูสภาพโดยรวมมันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ อันนี้กำลังรื้อล้างนะ ก็เหมือนกับล้างความสะอาดแล้วก็เช็คความพร้อมไปด้วยเลยนั่นแหละครับ ว่างานญี่ปุ่นกับงานเลื่อย 5200 เราทั่วไปเนี่ยมันเหมือนกันไหม ปะรื้อต่อเลย ดูรวมๆไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนนะ วัสดุดีมากครับ คาบูเป็นของวาโปรครับ แต่เป็นตัวเก่านะ เป็นตัวคอพลาสติก โช้คก็ไม่เหมือนกันนะ สายน้ำมันเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะ เพราะว่า สายน้ำมันดีมาก เขาไม่มีแหวนนะ เขาไม่มีแหวนกันหดตรงนี้นะ <coughs> คอท่อก็เป็นอีกทรงนะ มาสำรวจดู ร้านเป็นแบบนี้นะ ทำมาแปลกๆนะ แต่ว่า ใช้อะไร 5200 ได้ครับ เพราะว่าเบ้าเขี้ยวนี่มัน เบ้าเขี้ยวเป็นแบบนี้นะ โอ้คอยแดงครับ โคตรเท่ โอ้คอยไม่เหมือนกันนะ เป็นคอยแดงนะ ต้องเปลี่ยนลูกยางถังนะ ลูกยางถังเปื่อยนะหมดสภาพนะครับ เครื่องอาจจะเร่งได้นะครับเพราะว่ารั่วตรงนี้นะ คาบูฮะ วาโบร หัวเทียนก็เป็นเจแปนอยู่นะครับทุกอย่างญี่ปุ่นหมดเลย ของเดิมหมดเลย ไปต่อไปเราเคลียร์เช็คซีลดีกว่า <coughs> เช็คท่อระบายก่อนนะครับ แกะต้องแกะยางรองโช้คออกนะครับไปล้างเดี๋ยวมันจะหายนะ <coughs> ปล่อยไฟอย่างเท่ผมอย่างชอบ ฝาปิดลูกยาง มีลูกยางปิดนะ 5,200เราจะใส่เป็นสปริงนะตอนนี้เขาใส่เป็นลูกยางมันก็ดี ที่ดินเยอะหน่อย ทำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเผื่อได้ไอเดียนะ เหลือน็อตตรงนี้2ตัวนะ อันนี้ครับไขควงวีล่าของนายช่าง เบิกหลายสำนักเหลือเกินนะไขควงนายช่าง มีทุกสำนักเลยนะ มีสแตนเล่มีของโคเคนมีของวีล่า มีของซานต้ามีของ โอ้ยี่ห้ออะไรอีกไม่รู้ จำไม่ได้เยอะ ตัวนี้ค่อนข้างฝืดนะ อันนี้ทำความสะอาดใหญ่เลย แกะไม่ออก แกะน็อตออกมันก็ยังไม่ออก <laughs> ยางมันดูดกันนะเพื่อนๆ กดจะล่วงก็ล่วงมาเลยนะ <coughs> ปรับน้ำมันดำ ออกมากออกน้อย ซีลน่าจะเป็นซีลเหล็กนะเราดูก่อน บล็อกเบอร์17สเตอร์แท้นะครับ สเตอร์แท้เป็นแบบนี้นะ โฟกัสไม่รู้นะ power อะไรเนี่ย325นะ แท้นะครับ ก็ยังเหลือเต็มนะยังทนอยู่ โอเค อาจจะได้เปลี่ยนซีลใหม่ นายช่างอาจจะได้ต้องรื้อเปลี่ยนซีลใหม่ครับดูสภาพเหมือนเยิ้มๆเลย เครื่องจะออกอาการเร่งๆนิดๆนะครับ แต่ก็ต้องไล่ดูพวกท่อระบายอากาศท่ออะไร อย่างเงี้ยครับเนี่ยซึมเนี่ยดันขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้ก็ <coughs> ผมจะใส่เป็นประเก็นมีเนียมก็ได้นะ อัปเกรดให้เลย ใส่เป็นประเก็นเสื้อมีเนียมให้เลย ก็ดีนะเพื่อนๆ ยางมันดีอะ เครื่องโคตรแรงลูกสูบ กี่มิลวะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆกลางตึงเชี่ยเลย ไม่หลวมไม่คลอนเลยโอ้โหแหวนยังกิ๊บๆเลยครับตัวนี้ใหม่นะ สภาพดีเลยนะ43 มิลวะ มาแล้ว43 มิลหรือเปล่า43 45ปึ๊บ เอาเด็ ลูกสูบ40 มิลครับ แจ๋ว ลูกปืนอะไรดีหมดเนี่ย ลูกสูบแค่40 มิลเองนะครับแต่โคตรแรงเลย เสื้อซีน็อกแท้นะครับ J8 นะ โอ้ยผิวเสื้อยังแข็งอะ เห็นไหมเพื่อน เสื้อซีน็อก J8 นะ เป็นเดิม พอท่อเครื่อง เครื่องมีอาการนิดนึง มีอาการคล้ายๆเหมือนจะเร่งนิดนึงนะ แต่ท่อยางอะไรน่าจะปกติ <coughs> น่าจะไม่ได้ครับต้องดู เนี่ยครับต้องดู ว่ามันขาดไหม ท่อยางปกตินะไม่ขาด ลูกยางแท่นเครื่องตรงนี้นิดหน่อยก็ไม่ขาดนะมันก็ไม่เป็นทรงเฉยๆ วันนี้ผมต้องเช็คแรงดัน ดูสายน้ำมันก่อน ผมต้องทำการเป่านะครับเป่าเพื่อเช็คตัวนี้นะแรงดันน้ำมันเนี่ย ตรงนี้ ว่าเป็นยังไง ว่ามันเสียหรือเปล่า โอเคปกติ แรงดันน้ำมันปกติ การเครื่อง ผมว่ามันแรงน่าจะมากับ ตัวชุดคอยไฟเขาด้วยนะ สลักลูกปืนก้าน ท่อน้ำมันสายน้ำมันโอเค <coughs> ซีลก็เป็น NOK เทน้ำมันชิ เนี่ยเชือกมันจะห้อยๆหน่อยหนึ่งครับ เราก็ต้อง ก่อไปอีกทบหนึ่งนะ หมายความว่าอย่างเงี้ยครับ หมุนอีกรอบหนึ่งพอแล้ว อันนี้มันเป็นยาง <laughs> โอเค ซีลไม่ซึมครับ อยู่ในสภาพดี <coughs> เดี๋ยวผมก็จะทำการล้างแล้วก็ประกอบคืนนะครับ ล้างซะก่อนนะ ไป เดี๋ยวขอไปล้างก่อนนะครับ stop ก่อนนะเพื่อนๆไปละ